ก็ขอสวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้ ครูอ่านก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยเช่นเดิมเนาะวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คุณครูวิรัตสุวรรณ คุณครูอ่านนั่นเองคุณเป็นครูประจำชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง สำหรับท่านผู้ปกครองที่ยังไม่ได้แอดไลน์ของห้องป หนึ่งทับหนึ่งไว้เราก็มีไลน์ไว้ให้ท่านได้แอดไลน์กันเอาไว้เพื่อปรึกษาพูดคุยกันในการจัดการเรียนการสอน ท่านที่ ไปมาที่โรงเรียนก็ ถ้าไปรับงานที่หน้าห้องป หนึ่งทับหนึ่งก็จะมี จะแปะรูปนี้ไว้มีไลน์และมีเบอร์โทรของของคุณครูให้ผู้ปกครองโทรถามคุณครูได้ตาม ที่มีปัญหาหรือว่ามี อะไรอยากสอบถามได้ สวัสดีครับลูกๆทุกคนวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการแจกลูกผสมคำในแม่กอกา วันนี้คุณครูก็จะเอาแม่กอกาผสมกับสระอีนะลูกนะผสมกับสระอี สระอีเขียนแบบนี้นะลูกสระอี สระอีจะมีเป็นสระเสียงยาว คำในแม่กอกาก็เช่นกันคำในแม่กอกา ก็เป็นคำที่ยังไม่มีตัวสะกดเป็นคำที่มีแค่พยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์มาผสมกันเป็นคำเสียงก็จะขึ้นแต่ กับวรรณยุกต์ที่มันผันผันวรรณยุกต์เสียงก็แตกต่างกันออกไปความหมายก็แตกต่างกันออกไป สระอีมีเสียงยาวนะลูกนะ ตอนนี้เราก็จะมาดูคำที่มันผสมด้วยสระอีคำที่ผสมด้วยสระอี อันนี้คำว่าดอ อี ดี ตออี ตี สออีสี ผออีผี ทออีที ปออีปี พออีพี มออีมี สระอีนะครับสระอีเขียนแบบนี้อันนี้คือคำที่ประสมหรือผสมด้วยสระ อี ต่อไปเราจะมาดู การแจกลูกผสมคำกันนะครับการแจกลูกผสมคำกัน แม่กอกาผสมกับสระอี มาดูกันนะลูกนะสระอีมีเสียงยาว เอา นี่คือก็เช่นเดิมพยัญชนะต้นก็มีกอไก่ถึงฮอนกฮูกวันนี้ครูยกตัวอย่างมาสี่ตัว สระอ่านว่า ครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบแล้วค่อยอ่านตามครูนะนะ กอสระอี กออีกีดอสระอีดออีดี สอสระอี สออีสี มอสระอี มออีมี เอาให้ลูกๆอ่านตามครู กอ อี กออีกีดอ อีดออีดี สอ อี สออีสี มอ อี มออีมีเก่งมากปรบมือให้ตนเองหน่อยเดี๋ยวมาเรียนกับครูอ่านตามครูอีกรอบหนึ่งเราไม่สะกดคำแล้วนะเราจะอ่านเป็นคำเลย กี กีกีกี ดี ดีดีดี สี สีสีสี มี มีมีมี เก่งมากปรบมือให้ตนเองด้วย วันนี้เราเรียนเรื่องสระอีเสียงยาวกันเรามาจากรูปผสมกันกันแม่กอไก่กับสระอีใหม่ อ่านกอ อีอ่านตามครูเลย กออีกี ต่อไปปอ อี ปออีปี ต่อไปตอ อี ตออีตี อ่านเป็นคำนะลูกนะสะกดตามครู กี กีกีกี ปี ปีปีปี ตี ตีตีตี เก่งมากปรบมือให้ตนเองด้วย ต่อไปสระอีเสียงยาวเรามา อ่านสระอีเสียงยาวกันใหม่กออี กออีกี ขอ อี ขออีขี ผอ อี ผออีผี ชอ อี ชออีชีเก่งมาก สระอีเสียงยาวตอนนี้เรามา ฝึกอ่านกันลูกฝึกอ่านกัน แบบฝึกอ่านที่คุณครูจัดไว้ให้เนาะอ่านตามครูก่อนแล้วครูจะอ่าน ให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมนี่คือสระอีเสียงยาวเรามาหัดอ่านสระ อีเสียงยาวคำที่ผสมกับสระอีเสียงยาว อ่านตามครูนะลูกนะกออีกี กีกีกี จออีจี จีจีจีดออีดี ดีดีดี ตออีตี ตีตีตี บออีบี บีบีบี ปออีปี ปีปีปี ออีอี อีอีอีต่อไป ผออีผี ผีผีผี ฝออีฝี ฝีฝีฝี ถออีถี ถีถีถี ขออีขี ขีขีขี สออีสี สีสีสี ต่อไป งออีงี งีงีงี ยออียี ยียียี นออีนี นีนีนี วออีวี วีวีวี มออีมี มีมีมี ลออีลี ลีลีลี รออีรี รีรีรี อ่านตามครูอีกรอบนะ กีกีกี จีจีจี ดีดีดี ตีตีตี บีบีบี ปีปีปี อีอีอี ผีผีผี ฝีฝีฝี ถีถีถี ขีขีขี สีสีสี ต่อไป งีงีงี ยียียี นีนีนี วีวีวี มีมีมี ลีลีลี รีรีรี เอาเก่งมากปรบมือให้ตนเองด้วย สำหรับวันนี้สระอีเสียงยาวคงต้องจบวันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี ลูกๆทุกคนขอให้ลูกๆได้นำเอาบทเรียนที่คุณครูจัดสอนให้ไปทบทวนและก็มาฝึกฝนถ้าเราอยากเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็มันอ่านหนังสือมันทบทวนหนังสือให้มีความรู้ให้จดจำขอสวัสดีสระอีเสียงยาวนะลูกนะ